ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะใน แนวทางการเสี่ยงโชคนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลข มงคลที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ นับหวยหุ้นหวยลาวนะคะหวยอานอยนะคะหรือว่าหวยรายวันนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะไปเป็นแนวทางนะคะไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่าเลขมงคลประจำวันที่28ตุลาคมนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ ดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะประจำวันที่28ตุลาคมนี้นะคะเป็นเลข7 4 748นะคะทุกคน748นะคะ748นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ